เอาพร้อมแล้ว
ว้าวโอ๊ย เอาอีกวะ
แล้วเอาออกอย่ามาอืม
ไป ไปก่อนไป เอา เอาไว้ตรงไหนอ่ะ พอมันบอกว่าเอาไว้บนฟ้า
ไม่ต้องเอาไว้หรอกเอาไว้ เก็บไว้ เอาออก
ขึ้นสะพานแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
อืมรถติดรถติด
ตกร่องลูกตกร่องแล้วขยับหน่อย
มันรถติดอ่ะ ผมมันระบาย
มันจะปีนเสา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พอทำ
<laughs> เอาพังพัง
ออกดูเอาออกมาก่อน
ปิ๊บ
เดี๋ยว
เริ่มไหม
ตั้งป้ายจราจรดีๆดู เอาพ่อจะปล่อยให้พ่อจะปล่อยให้ สติ๊กเกอร์